สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ผู้ติดตาม ช่องตาขุนพารวย กับช่องสิบหกพารวย channel เนาะช่องปูขุน มือนี้อิสราเอล มาโค้งสุดท้ายมาเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าของเกาหลีว่าท่านเห็นอยู่ สงสัยสิบ่มาเกาหลีว่าท่านเห็นออกหน้าตามาอยู่ โค้งสุดท้ายของอิสราเอลมาแล้วเที่ยวนี้ จากสิบสองตัวสิเหลืออยู่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก จากสิบสองตัวสิเหลืออยู่หกเด้อพี่น้องบัดนี้เด้อ เอาสิบสองตัวให้พี่น้องเบิ่งก่อน มัน แคปหน้าจอไว้เด้อฮัดเทียนหลง เขาตัดโค้งเข้ามาแล้วนี่เหลือหกก็ได้บัดนี้ จากสิบสอง ของอิสราเอล อันนี้รอบแรกของเขากะ มา สิบสองตัว สามแถวสิบสองตัวก็มี เขามาก็มี สามหกแปดสาม แปดสองแปดเจ็ด เก้าสี่ สองสามหนึ่งแปดหนึ่งเจ็ด หนึ่งแปดหนึ่งเจ็ด สี่ศูนย์ห้าสาม สองหก เก้าเจ็ด สามตัวก็มี สามตัวก็มี ห้าเจ็ดแปดสองห้าแปด สอง เก้าเจ็ด ก็จะบอกว่าให้ เอฟ ซี แคปหน้าจออัน อันอันแรกไว้นี่เพราะว่า มันเขาเขามาเขามาตัดแล้วก็ตกตัวเปลี่ยนใหม่เขามาก็มี ตัวเปลี่ยนใหม่เขามาก็มีมันบ่คือกัน ส่วนเขาตัดมาแล้วเขาเพิ่นเอาตัวใหม่เขามาก็มี มันบ่คือกันก็มีน่ะหน้าก็เลยบอกให้แคปหน้าจอไว้ มันขยับตัวก็มีไหม มันบ่อยู่ตัวเดียวมันบ่อยู่ตัวเก่าคนมาตัดก็ได้มี มีตัดออกไปก็มีตัวใหม่เข้ามา กันเลขสามตัวนั่นละเขามาเขามาอีก แต่รอบแรกมันมีสามชุดแม่นบ่ รอบสองมันมีมาสี่ชุด รอบสองมันมีมาสี่ชุดสามตัว ก็สองคู่ก็รอบแรกบ่มีก็มี เข้ามารอบสองก็มีก็มีมีมีบ่คือกัน มีบ่คือกัน
เอาไปให้หยัง
มาเบิ่งเอาเด้อบัดนี้เด้อตัวโค้งสุดท้ายจึงจะ กับอันแรกเป็นจังไดก็แคปหน้าจอไปเด้ออันแรกเด้อ ก็มาเบิ่งโค้งสุดท้ายนำบัดนี้โค้งสุดท้ายเขาให้มาตัวใดก็มาเบิ่ง ของอิสราเอลพี่น้องเอ้ยของรัฐบาล อิสราเอล รัฐบาล รัฐบาลเด้อพี่น้องเด้อรัฐบาลอิสราเอล บ่แม่นลาวบ่แม่นนั่นเป็นของรัฐบาล เขียนรัฐบาลให้ก่อน รัฐบาล
โควิดเขาเอามัดข่อยไว้ว่าโควิดข่อยมาแต่เที่ยว
รัฐ รัฐบาล รัฐบาล
จงไว้ข่อยผูกคอตายเด้อ ถ้าว่าถ้าว่าไม่เช่าภารกิจ
รัฐบาล เขียนใหม่ก่อนอันนี้เขียนบ่ถนัดปานใดเนาะเขียนใหม่ เขียนใหม่เขียนใหม่เขียนซ้ำอีกก็ได้ดอก หนึ่ง เมษา เมษา เขียนมางงมางเงเนาะพี่น้องเนาะ เมษาหกหก อ่านออกกี่ดอกเนาะว่างามก็ได้เอาจัดเลย ของรัฐบาลพี่น้องเอ้ย เลขลับเลขอิสราเอล เที่ยวก่อนเขาแตกตรงๆนี่เกตสามบ่ได้เอาลง บ่ได้เอาลงมันอยู่สุดแรกไหมเอาแตะของสุดท้ายลง ของสุดท้ายมันบ่มา ก็เลยให้เบิ่งคือจังเที่ยวก่อนนั่นเที่ยวก่อนบ่เอาลงตั้งมาแล้วหังบ่เอาลงว่ามันหลายตัว เกตสามโพ <laughs> บ่ได้เอาลงนำอันนี้นะยังว่าให้เอาเบิ่งไปซะเกินนี่ หาเทียมันเป็นตัว ตัวเขาเอาเขามาเนาะรอบแรกนี่จะเป็นตัวรอบแรก
อันนี้พากันเอาดอกแกงก็เด้อจงไว้ข่อยเฮ็ดขายของจักหน่อยก็ได้
เบิ่งเด้ออันนี้ก็ อันนี้ก็
เอาเร็วไว้
มาแล้วได้โค้งสุดท้ายเขามาแล้ววันนี้จัดให้แล้ว เบิ่งเอาวันนี้ โค้งสุดท้ายเขามาแล้ว ตัวบ่แม่นก็มี ตัวอันนั้นก็มีคือกันเอาเบิ่งเอาเด้อ เขาจับคู่ให้บ่มีเลขเคียงเลขหยังบ่มีเลขวิ่งเด้อพี่น้องเด้อเขาบ่วิ่ง หกสามเอาจับคู่ให้เลย หกสาม เก้าสาม เก้าสาม หกแปด หกแปด เขาบ่จัดเลขวิ่งพี่น้อง หกแปด สี่ศูนย์ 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 สี่สอง เลขวิ่งบ่บอกเที่ยวนี่ สี่สอง สี่สอง หนึ่งแปด หนึ่งแปด หนึ่งแปดเอาไว้ฟังเดียว วันนี้เอาเลข สามตัวต่อไปนี่เนาะสามตัว สามตัวก็มี สี่ สี่ห้า ห้าหนึ่ง สี่ห้าหนึ่ง สามเจ็ดแปด สาม เจ็ดแปด เลขสามตัวกับสองตัวมันมากคนละอย่างกันจังเลยมันส่งผู้ส่งมากก็ได้ เขาส่งมาจังสี่ก็เขียนจังสี่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ เขาให้มาสี่โค แต่ว่ามันมาชนกับเลขปูขุนอันหนึ่งนั่นแหละห้าเจ็ดแปด ห้า เจ็ด แปด แต่หักบ่มี สามตัวอยู่ในสองตัวผลบ่มีมัน มันส่งมาจากในสามตัวกับสองตัวบ่คือกัน ศูนย์ สาม แปด สามตัวเขาส่งมาจังสี่ล่ะพี่น้อง แล้วบัดนี้ให้กลมจังสี่ได้บัดนี้ บัดกลมมันให้กลมตัวหนึ่งเป็นตัวอยากหัวคืออย่างนี้ล้านไส้จากมันเห็ดจังได้ ส่งมาแปลกๆอีกสามตัวนี่ตัวนี้กลม กลมสามตัว สามเจ็ดแปด ตัวล่อง ให้สองกลมพี่น้อง สามตัวเขา ห้าเจ็ดแปดสามเจ็ดแปด เขาจะเขียนมาจังไดจังส่งมาจังไดดอก เขาเอาตามเขาแล้วเนาะ เลขสามตัวสองตัว ให้เขามาเบิ่งกับมาเชียร์มาแชร์กันเด้อพี่น้องเด้อเขาให้มาจังสี่ คันเลขตัว เห็นคักเราไปอันตัวเก่า กลุ่มเก่าเอากลุ่มเก่าให้เบิ่งอีก เพื่อความมั่นใจเนี่ยกลุ่มเก่า แคปหน้าจอไปเด้อ กลุ่มแรกกลุ่มแรก ให้เบิ่ง มันคือบ่คือกัน บัดเลขมาตัดมารันไปคนละตัวเนาะกะยาเขาเขาก็ให้มาอย่างสั่นเอาตามเขา เขากลุ่มเก่าเขาก็มีหกสามแปดสามแปดสองแปดเจ็ด เก้าสี่ สอง สองสาม หนึ่งแปดหนึ่งเจ็ด สี่ศูนย์ห้าสาม สองหก เก้าเจ็ด เขาส่งมาจังสี่ และสามตัวก็มี ห้าเจ็ดแปด สองห้าแปด สองเก้าเจ็ด บัดบัดกลับมาบัดรุ่นผลบ่มีนะพี่น้องนะเอาเบิ้งเบิ้ง นี่เขามาบัดรุ่นเป็นตัวนี้ไหม ทักสิว่าจังได เบิ้งตามนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ นี่เขาให้เด่นมาตัวเดียวเด้ เดี๋ยวนี้เก้าสาม เก้าสาม นี่ตัวร่องเขามาจังสี่ละเขาบอกมาซ้ำนี่ละ ผู้คนก็จัดตามเขามาเนาะพี่น้องเนาะเขามา จัดให้คือเขานั่นล่ะ มันจิน เขาสั่งมาจังสี่เขา บอกมาจังสี่ก็เอาจังสี่แล้วเนาะอ่ะ บาดนี้ก็ เขาบอกมาจังสี่เขาก็เอาตามเขาไปศูนย์ หกสาม ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด เจ็ด ห้า แปด เกาหลียังมาทันมาอยู่พี่น้องเอ้ยมินมิดอยู่เฮ้ยสิมามื้ออื่นก็บ่จักกันมาก็สิเอาให้เบิ่งอยู่เด้อ กันมาก็สิส่งให้เอาลงคลิปให้คือเก่านั่นล่ะ เขาว่าเขามาหางวดแล้วเขาก็เลย เขาก็ว่าเขาสิสู้อยู่ เขาคิดคำนวณอยู่จังไดบุเดี๋ยวนี้ ปูขุน ของอิสราเอลนี่มัน ยังวัดอยู่ รอบสองรอบเท่านี้รอบเดียวเท่านี้มันก็มา เกาหลีนี่สิบ ห้าหกงวดแล้วตั้งแต่กี่เขามา เจ้างวดต่อเนาะบัดลุดก็ลุดยาวเลยเอ้า พี่น้องเขามาเบิ่งแล้วก็ มาเชียร์มาแชร์กันเด้อผู้ใดเข้ามาแล้วก็ได้ผู้ติดตาม ช่องของปูขุนช่องสิบหกพารวย channel ช่องตาคุณพารวย เลขลับอิสราเอล เลขร้านอิสราเอลร้านสายนั่นล่ะ มีแอดมินขออยู่หังบ่ให้เขาดอกมัน เอาไปแล้วเขาเจ้ากะ เอาไปเลย หลานว่าบ่ต้องให้ดอก บ่มีคนหูจักหลวงตา หลานชายว่า ให้คนหูจักหลวงตาหลายๆในผู้มีผู้เบิ่งหลายๆแน่ว่าสั่นเขาว่าเนาะเอาไว้สักเกินว่าซั่นจะสั่นให้เพิ่น เขาสั่งมาสั่นเนาะ เอาเด้อเด็กรับอิสราเอล จับคู่ให้มาแล้วโค้งสุดท้ายแล้วเด้อนี่เด้อ เบิ่งเอา ตัวใดมักกะจัดตัวใดขัดกะผ่าน ขมี จับคู่ให้มากกะหกสามเก้าสาม มาหกคู่เด้อพี่น้องตัดโค้งมาแล้ว หกแปดสี่ศูนย์สี่สองหนึ่งแปด เขาให้กลมเด่นให้เน้นเก้าสามล่องหนึ่งแปด แต่ว่าบัตร เลขสามตัวผลมาบ่คือกันในบัตรกับเลขสองตัวเขาจะให้มาจังใด เลขสามตัวให้มา ห้าสี่ห้าหนึ่ง สามเจ็ดแปดห้าเจ็ดแปด ศูนย์สามแปด ให้กลม สามเจ็ดแปด ห้าเจ็ดแปดเด้อพี่น้องเด้อให้กลม ให้มาแบบนี้ก็เอาไปจังสี่แล้วเนาะพี่น้องเนาะเอาบ่ได้เข้ามาแล้วก็ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้เด้อแชร์บอกต่อๆกันไป ให้ส่องปูคุณให้คนหูจักหลายๆขยายส่องไปหลายๆนะให้ยอดไลค์ยอดแชร์มาหลายๆมากๆผู้ติดตามหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ บอกต่อๆกันไป แม่นแท้เด้ส่องปูคุณบ่หลุดจักเทีย เป็นแชมป์อยู่เอาผู้ใดเข้ามาแล้วก็ให้โชคดีวันที่หนึ่งเมษายนเด้อพี่น้องเด้อ ให้ลำลำเรื่อยๆกันทุกคนถึงหวยรวยเบอร์กันในรางวัลที่หนึ่งกัน เงินทองไหลมาเทมา อย่าเจ็บอย่าจนกันเด้อครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขบ่มีโรคมีภัย พ่อแม่ปู่ย่าตายายทุกคู่ทุกคนลูกเต้าหลานเหลน บ่มีโรคมีภัยอยู่เย็นเป็นสุขกันเมื่อทุกคู่ทุกคนสวัสดี